แต่ว่าคณะนั่นคณะนี่หรือว่าเขาอะไรเขาก็ขยายไปสร้างไป ใช่ไหมอย่างสมมติคณะแพทย์เอาเดี๋ยวก็สร้างตึกนั้นไปสร้างตึกนี้ไป สร้างไปเรื่อยๆอย่างขงจือแต่ก่อนที่อยู่ในมอมาอาศัยคณะเทคโนโลยีนะชั้นหก อันนี้ก็เออพอหาจับจองที่ได้ก็ ตรงไปเลยค่ะหาจับจองที่ได้ก็เออเอ้าขงจือมาสร้างตรงนี้เออ ขงจือก็ก็เลยไปสร้างตรงข้างๆกับไอ้วิไล วิไลการเมืองการปกครอง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสนามกีฬากลางของมหาลัยของเขา เดิน เตะฟุตบอลเดินขบวนพาเหรดอะไรอยู่นี้ แล้วก็ต้องไป ไปอ้อมอีก อ้อมอีกเพื่อที่จะเลี้ยวออกประตูนั้นน่ะ
ออมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อ้อมนี้แล้วก็ ไปขวาตลอดเลย ขวายาวเลย อืม
รถมีมาจากประเทศจีน
อะไรนะ
รถมีมาจากประเทศจีนหรือเปล่า
อืม วันหลังมาขอนแก่น จะพาไปสารคาม ไปวัดที่ เพราะว่า วัดไอ้วังน้ำเย็นน่ะวัดที่ใหญ่มากแล้วเสาแต่ละเสานี่สามสี่คนนะนะ
อืม
เราก็ไม่ใช่ว่ามีแค่หนึ่งเสานะมีเยอะมากเลยเป็น สวยอ่ะวัดวังน้ำเย็น
อืม
ใน search เข้าไปดู นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆจนถึงประตูแล้วก็เลี้ยวขวา
ออกประตูหรือยังหรือว่ายังอยู่ในมออยู่
อยู่ในมออยู่ค่ะ
อ๋อ
อีกยาวถึงจะออกประตู
เออจริง
ใหญ่ แต่ละคณะอยู่ในอยู่ในจงเจียนน่ะยังไม่ อันนี้เราถือว่าเรามาขอบขอบใช่ไหมเพื่อที่จะออกไหม เข้าประตูนี้ออกประตูนี้แต่ตรงกลางอ่ะมันมีแต่ละคณะคณะเราก็ไม่ได้ไปเดินเออไปขี่รถรอบดู เพราะว่า ครั้งต่อไปค่อยมาใหม่ <coughs> ไอ้ ขวามือตึกขาวๆก็เป็น ห้องสมุดอะ หอสมุดอะอันนี้นี่ก็คอมเพล็กไง ไอ้เขียวๆเนี่ยคอมเพล็ก คอมเพล็กหนึ่งสองสามสามชั้น คอมเพล็กธนาคารนี้มี ห้าหกธนาคาร มีอะไรเยอะแยะ ตัดผมทำเล็บ นวด มีทุกอย่าง นี่มู老师前面ก็ประตูที่จะออกประตูนี่แหละ
อ๋อ
ของจือก็อยู่ในนี้แหละ
嗯，这是
ขวาใช่ไหมคะใช่ นี่ไงนี่ประตู ประตูทาง ประตูทางที่จะไปอุดร
อ๋อ
ที่จะไปอุดรหนองคาย ข้างหน้าเราก็เส้นทางหมายเลขสองเออห้าเส้นอ่ะเออห้าลู่อ่ะ
อืม
อะ
เออ
เนี่ย
อ๋ออาฮาโล
ถนนหมายเลขสอง อันนี้เราออกมาคนละประตูแล้วนะ
อืม
ตอนนั้นเราเข้าประตูนู่นทางไปชุม